Hold up.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง NOLIMIT Slot นะ ช่องของเราก็พามาเล่นเกมกันอีกแล้วนะวันนี้อยู่กับเกมการไล่ล่าของมนุษย์หมาป่านะครับอืมจากค่ายเกม พี จี นะสล็อตค่าย พี จี นะอ่ามาเจอกัน NOLIMIT Slot มาเล่นซะหน่อยนะอย่างนี้ช่องของเรามาเล่นซะหน่อยเริ่มเกมกันเลยนี่เข้าเกมมาหน้าเกมสวยๆเพิ่มหน่อยหมุนหนักๆกันเลยนะครับแหมจังหวะนี้เออแล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะชอบเล่นมากเล่นน้อยนะครับแหมมีนี่นะปุ่มขวาซ้ายนะครับแหมให้เพิ่มให้ลบนะครับตามจำนวนเข้าไปแล้วช็อตแรกของเราหมุนแรกได้ตัวคูณดีด้วยซับแรกของเราแตกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเอาดีเอาดีบอกเลยว่ารับซับไปซับแรกก็โอ้โหรัวๆโอ้โหแตกเกิน limit จริงๆนะเอาหมุนแรกก็แตกขนาดนี้เลยโอ้โหโชคดีจัดนะครับโอ้โหฟาดไปพันหกสิบเก้าเอาเรื่องนะอย่างนี้หมุนกันต่อเลยนี่ไปจังหวะนี้มาก็จัดต่อเลยครับแหมจัด auto สักสิบครั้งเลยแล้วกันนะจะจะเข้าหมานเข้าดีขนาดนี้ก็ไปลุยๆกันเลยนะครับ step นี้อย่าไปหย่องเอาเรื่องอ่าลุ้นๆ combo ไว้หน่อยเนาะสวย combo ไว้อีกไหมคูณแปดเอาอีกแล้วสับก้อนที่สองเราแตกไปอีกแล้วครับผมอ่าไม่เท่าไรซับแตกไปอีกแล้วนะสามร้อยสี่สิบสี่เลยนะโอ้โหมันหมานนะเกมนี้ไปเอาเรื่องกันเลยทีเดียวอ่าได้การไหมอ๋อหมุนฟรีเข้าไปอีกนะมันหมุนฟรีจะเข้านะจังหวะนี้เปิดหมุนเทอร์โบด้วยเอาดิหมุนฟรีเข้าไปนะรับซับไปครับต้องรับซับแน่นอนไปเริ่มเลยเริ่มเลยอ่าหมุนฟรีตัวคูณหน้าเนี้ยอ่าดี มาลุ้นๆกันนะว่ามันจะเข้าไปเท่าไหร่นะครับ ตัวคูณเนี่ย อ่า ในการอยู่นะ อ่า ไปดูดิ สวยไหม อ่า เข้าไหมตัวคูณ อ๋อ ยังเพิ่มอยู่นะ อ่า ไหลๆ อื้อหือ สวยงาม ตัวคูณยังเพิ่มอยู่ช็อตช็อตช็อตเลยนะ แม่ เอาเรื่องรวมตัวคูณไปแล้วครับ จังหวะนี้ อ่า รับทรัพย์ไปเนาะๆ สามร้อยหกสิบครับ ตึงๆไปเลย ไป ลุ้นๆกันไปต่อ รับทรัพย์ไปอีกแล้ว แม่ จัดไป เอาดิ เอาดิ เรียบร้อย ได้การไหม ได้การไหม ปั๊บ ปั๊บ เหมือนจะได้หมุนฟรีอีกนะ ดูดิ ได้หมุนฟรีไหม ปั๊บ ปั๊บ แม่ หมุนฟรีเข้ามาอีกนะ โอ้โห ตึงๆกันไปเลยนะเกมนี้ บอกเลยว่าหมาน ได้หมุนฟรีนะครับ หมุนฟรีตัวคูณหน้านี้ ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นตลอดตลอดนะ ไปลุ้นมาพร้อมกันดีกว่านะครับ เริ่มกันเลย เราจะได้ตัวคูณเท่าไหร่นะ อ่า ไหลไป เพิ่มตัวคูณไป สวยๆ อ่า ได้การอยู่ไหม ได้การอยู่ไหม เอาเรื่อง อ่า ไปตัวคูณดีอยู่นะ สวยงาม สวยงามไหม เอาดี อ่า เนาะเนาะนะ ฟาดตัวคูณไปเนาะเนาะอะไรอย่างนี้ เกมดีเกมไหลนะครับ จะพลาดได้ไง ตัวคูณก็ดีขนาดนี้ แจ๋วๆไปเลย อื้อหือ รับทรัพย์แน่นอนคูณดีขนาดนี้ อ้าว แหมถ้าหมุนไวๆหน่อยจะดีมากเลยนะ แหม่ เรียบร้อยไหม ปุ๊บเปียปุ๊บเปียไป แน่ ดูแล้วน่าจะหมุนข้ามวันนะครับดูจากทรงแล้ว อ่า ดูแล้วจะได้หมุนข้ามวันนะครับดูทรงแล้ว เอาเรื่อง ปั๊บเข้าให้ คูณไปเนาะเนาะ คูณไปเนาะเนาะ โอ้โห อ่ายังเข้าไปอยู่ ยังเข้าไปอยู่นะ อ่ะ ตัวคูณซะเยอะเลยนะไม่ใช่แตกหน่อยเดียวโอ้โหกระพือเลยนะฮาเลยนะฮากากเลยนะ อ่าดูดีได้เท่าไหร่ อ่ารับทรัพย์ไปแปดร้อยสิบ <laughs> เป็นยังไงถ้าชอบเกมอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันได้นะครับแม่ถามว่าแตกดีไหมแตกดีนะครับแม่ เล่นดีนะครับเกมนี้อย่าลืมนะครับช่อง NOLIMIT SLOT นะฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะ